Unbox Lenovo ThinkCentre M เจ็ดสิบ ที Gen ห้า Tower พี ซี ที่รวมเอาประสิทธิภาพแห่งอนาคต และความปลอดภัยระดับองค์กรไว้ในเครื่องเดียว ขับเคลื่อนด้วย Intel Core ไอ เจ็ด หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ศูนย์ vPro Processor Gen สิบสี่ พร้อมเทคโนโลยี vPro สำหรับการจัดการระยะไกลและความปลอดภัยขั้นสูงที่มืออาชีพไว้วางใจ มาพร้อมกับ RAM ดี ดี อาร์ ไฟว์ ขนาด สิบหก กิกะไบต์ พร้อมการจัดเก็บข้อมูลแบบไฮบริดที่ลงตัว เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู พี ซี ไอ อี Gen สี่ หนึ่ง เทราไบต์ สำหรับระบบปฏิบัติการและโปรแกรมหลัก การเชื่อมต่อไร้สายก็ไม่เป็นรอง ด้วยการ reader แบบ ทรี in วัน ในตัวสำหรับงาน Creative ด้านหน้ามี Combo Audio Jack และพอร์ตสำหรับเสียบไมโครโฟนแยก ยู เอส บี Type C และ ยู เอส บี เอ สี่ พอร์ตจัดเต็ม มาพร้อมกับ Intel Wi-Fi ซิก อี ให้การเชื่อมต่อที่รวดเร็วและเสถียร ด้านหลังมี DisplayPort หนึ่งจุดสี่ เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง รองรับหน้าจอ โฟร์ เค ยู เอส บี เอ สี่ พอร์ต อาร์ เจ สี่สิบห้า ช่องเสียบ วี จี เอ DisplayPort อีก สอง ช่องด้านล่าง และ Parallel Port กราฟิกที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ ด้วย Intel Arc เอ สามหนึ่งศูนย์ สี่ กิกะไบต์ จี ดี ดี อาร์ ซิก มอบประสิทธิภาพที่เหนือกว่าสำหรับงานกราฟิก การตัดต่อพื้นฐาน และรองรับจอแสดงผลความละเอียดสูงหลายจอพร้อมกันอย่างราบรื่น ด้วยขนาดที่กระทัดรัด ประหยัดพื้นที่ และแหล่งจ่ายไฟที่ สองร้อยหกสิบ วัตต์ที่มีประสิทธิภาพสูง ทำให้เครื่องสามารถทำงานได้เย็นและประหยัดพลังงาน แม้ในขณะที่ประมวลผลหนักๆ และ เอช ดี ดี เจ็ดพันสองร้อย อาร์ พี เอ็ม ขนาดใหญ่ถึง สอง เทราไบต์สำหรับการจัดเก็บข้อมูลทั่วไป มาพร้อมกับระบบ ดี โอ เอส มอบความยืดหยุ่นในการติดตั้งระบบปฏิบัติการตามความต้องการขององค์กร Lenovo ThinkCentre M เจ็ดสิบ ที Gen ห้า คือ Tower พี ซี ที่สร้างมาเพื่อรองรับทุกประเภทธุรกิจ และรับประกันความอุ่นใจสูงสุดด้วย สาม ปี Premier Support ที่รวดเร็วทันใจ พร้อมการดูแลจากผู้เชี่ยวชาญจาก Lenovo
สนใจสินค้าราคาพิเศษสามารถติดต่อได้เลยที่ ไลน์ แอด แอท ทู บี ช็อป หรือเบอร์โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง แปด หก เจ็ด หก เจ็ด หรือสามารถสั่งซื้อได้เลยทันทีที่แอปพลิเคชัน ทู บี Shop